ผมก็ชอบเล่นเกมประเภทนี้มากๆ ตอนช่วงหลังๆ เกมประเภทนี้มันเริ่มออกมาน้อยลง บริษัทใหญ่ๆเขาก็ไม่สร้างกันเกมในตลาดน้อย เกมที่ดีๆยังไงมันก็ถูกดันขึ้นไปอยู่แล้ว ก็บอกพ่อแม่ผมว่าผมขอเวลาสักครึ่งปีทำเกมให้เสร็จ โอ้โหเขาแบบโกรธมาก เข้า MIT มาไปเล่นเกมอีกแล้วเหรอ เลิกฟังเสียงรอบข้าง แล้วก็ลองทำเกม ความรู้ที่ใช้ในการสร้างเกมทั้งหมด 99% เป็นเรียนรู้เองหมดเลยครับ
เกมที่สร้างโดยคนไทย
KingdomsReborn เกมสร้างเมืองอะตั้งแต่ยุคหินแล้วก็พัฒนาเมืองไปเรื่อยๆ Research เทคโนโลยีเยอะขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นเมืองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ประมาณ 180 ล้านครับ ของที่เราสร้างมาแล้วมันแบบมีคน enjoy กับมันมันก็มีความสุขมากครับ ประเทศไทยสมัยนั้นคือ 70% ของไฟฟ้าทั้งหมดมาจากก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติที่ค่อยๆ หมดไปในอ่าวไทยต้องซื้อมาจากต่างประเทศประมาณครึ่งหนึ่งของที่เราใช้เอามาจากพม่า ถ้าพม่าเขาไม่ชอบหรอกวันดีคืนดีเขาปิดท่อแก๊สก็สร้างปัญหาให้เราได้ เราก็ควรใช้พลังงานจากหลายๆซอส นิวเคลียร์ก็ควรจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการสร้างไฟฟ้าในไทย รัฐบาลเองเขาก็มีแผนที่จะสร้างไฟฟ้านิวเคลียร์กันอยู่แล้ว เป้าหมายคือว่าอยากจะช่วยประเทศไทยสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
เราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิวเคลียร์เราไปศึกษาอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ไปเรียนตรีที่ U of Illinois Urbana-Champaign สาขาวิศวะนิวเคลียร์ โทเอกต่อที่ MIT สาขาวิศวะนิวเคลียร์เหมือนกันครับ ศึกษาการสร้าง reactor อะไรเงี้ย ก็คือการควบคุม nuclear reaction ถ้ามันควบคุมไม่ได้มันก็กลายเป็นระเบิด คือมันเกิดหลังจากผมเพิ่งได้ offer letter มาจาก MIT ได้ประมาณ 3 อาทิตย์ อยู่ดีๆก็มีสึนามิ แล้วก็มี nuclear meltdown ฟุกุชิมะในญี่ปุ่นจะทำให้รัฐบาลอะไรเขาก็ปิดโปรเจกต์พวกนี้ไปหมดเลย งงๆกับตัวเองว่าแล้วเรียนไปแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ แล้วเราทำอะไรกับชีวิตเราไอ้ของที่เรานั่งเรียนอยู่ตั้ง 6 ปีมันเหมือนจะไม่ได้ใช้แล้ว มันก็ทำให้ผมเริ่ม explore หลาย ๆ อย่างมากขึ้น ไปดูตั้งแต่เรื่องดีไซน์เรื่อง art finance ศึกษาหลายอย่างมาก็เริ่มเห็นว่าแบบจริง ๆ มันมีโอกาสในของอย่างอื่นหลายอย่างกว่าที่เราคิดเยอะเลย คือทุกคนมีกรอบของเราเองสมัยนั้นผมก็จะแบบคิดแค่เรื่องว่าโอเค เป็นวิศวะนิวเคลียร์ก็ต้องเรียนด้านนี้ต้องจบไปด้านนี้ทำอย่างนี้ แต่จริง ๆ แล้วพอแบบเราเริ่มค้นหาหลาย ๆ อย่างรอบ ๆ ตัวมากขึ้นเราก็ค้นพบว่ามันจริง ๆ มันไม่ได้มีกรอบเยอะอย่างที่เราคิดมี passion ในการศึกษาจริงๆเราทำอะไรได้เยอะกว่าที่คิดครับ ก็จริงๆก็เป็นความชอบส่วนตัวแหละ ผมก็ชอบเล่นเกมประเภทนี้มากๆ ตอนช่วงหลังๆ เกมประเภทนี้มันเริ่มมีออกมาน้อยลง บริษัทใหญ่ๆเขาก็ไม่สร้างกันตลาดมันเล็กเทียบกับตลาดอื่น พอผมไปดูแบบ Data ใน Steam เงี้ย ถ้าเอาไอ้จำนวน copy ที่ขายได้มากราฟกับรีวิวเงี้ย มันจะเห็นเป็น exponential เลย เกมในตลาดน้อย เกมที่ดีๆยังไงมันก็ถูกดันขึ้นไปอยู่แล้ว 160 billion ดอลลาร์160,000 ล้านดอลลาร์ ใหญ่กว่าหนังบวกกับเพลง
มูลค่าของตลาดเกมใหญ่กว่าหนังบวกกับเพลงไม่เท่ามูลค่าของเกม
ครับ
จบแล้วมาทำอะไรครับ
ผมก็กะจะออกมาทำเกมเลยแหละครับ ก็บอกพ่อแม่ผมว่าผมขอเวลาสักครึ่งปีอะไรอย่างนี้อยู่ไทยแล้วก็แบบทำเกมให้เสร็จ โอ้โหเขาแบบโกรธมาก เข้า MIT มาไปเล่นเกมอีกแล้วเหรอ ไม่อยากให้พ่อแม่ผมเสียใจ ผมก็เลยอ่ะสุดท้ายสมัครงานก็ได้
ทำไมถึงเลือก Apple ครับ
สัมผัสได้ว่าหลายๆคนเขามี passion กับโปรเจกต์มาก แล้วมีส่วนร่วมในการสร้าง OS ของที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รวมโบนัสเลยก็ประมาณ 600,000 700,000 ต่อเดือน อยู่ 2 ปีครับเลิกฟังเสียงรอบข้างแล้วเราเอาของที่เราชอบดีกว่า สุดท้ายก็กลับมาเรื่องเกม แล้วก็ลองทำเกม ความรู้ที่ใช้ในการสร้างเกมทั้งหมด 99% เป็นเรียนรู้เองหมดเลยครับ ทุกอย่างที่ใช้ในการสร้างเกมอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วคิดว่าคนที่เล่นเกมคือคนที่มี passion อยู่แล้ว ต้องเปลี่ยน passion ไปเป็นหาความรู้พวกนี้แล้วก็เอามาต่อยอดสร้างเป็นอะไรสักอย่างที่เราชอบ
ใช้เวลาทำกี่ปีครับ
ประมาณ 3 ปีครับก่อน Early Access ผมโซโล่หมดเลยก็รายได้ก็แบบ80 ล้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็โซโล่ได้ขั้นหนึ่ง
คุณปันอายุเท่าไหร่ครับ
33 ครับ
เกมที่สร้างโดยคนไทยมีชื่อว่า
KingdomsReborn ครับก็เป็นเกมสร้างเมืองตั้งแต่ยุคหินแล้วก็พัฒนาเมืองไปเรื่อยๆ ตามเอจไปเรื่อยๆ research เทคโนโลยีเยอะขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นเมืองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตอนจบเป็นยุคอุตสาหกรรม ราคาในอเมริกาก็จะ 20 เหรียญนะครับ
มีคนซื้อไปแล้วทั้งหมด
260,000 copy ครับ
260,000 ก๊อปปี้
ประมาณ 180 ล้านครับ ส่วนใหญ่เป็นยุโรปกับอเมริกาซะเยอะครับ ของที่เราสร้างมาแล้วมันแบบมีคน enjoy กับมันมันก็มีความสุขมากครับ ไอ้ของที่ผมใช้ในปัจจุบันเองผมว่า 99% search ในอินเทอร์เน็ตนี่แหละใครก็ตามที่มี passion ความตั้งใจในการไปค้นคว้าหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตก็ทำของพวกนี้ได้หมดอะผมเชื่อว่าคุณก็เป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปได้ครับ